เอาละครับท่านผู้ฟังวันนี้พาท่านผู้ฟังมาเล่เออนี่มาเล่มาเล่กับรายการรอยยิ้มเพื่อสุขภาพนะครับพาท่านผู้ฟังมาทับหญ้าตั้งป่า นะครับ เป็นประจำทุกๆวันแหละกับผมน่ะล่วงซับ ซับเอ็นไงซับ นี่คือบรรยากาศสดๆกับบรรยากาศสดๆคนเราจะมีร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดี เออนะครับ เดี๋ยวตั้งป่าเดี๋ยวตัดหญ้า อ่าจับไปได้ตั้งปีไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับแต่มันมันเตียนแต่มันมันเตียน เห็นไหมกับตาผู้กวาง ตาตื่น อ่าอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสดชื่นสดใสนะครับแข็งแรงกระจับกระเจ้งเด้งเด้งไปได้ก็ได้ตำหันตำการได้ตั้งวันนะครับแข็งแรงไม่ออบไม่เหนื่อยเล่น่ะล่วงนี้ จับอย่างเดียว จับผงฮะ จับผงจับผง อ่าตรงนี้บอกซับ ตร <laughs> งนี้บอกซับอ่าซับนะครับซับอย่างเดียว ถ้าเป็นปดีแต่มุกว่ากับ ร่างกายต้องมาก่อนเป็นตีหนึ่งนะครับถ้าทุกขภาพร่างกาย ดีนะครับทำได้มีใจไปว่าครึ่งวันนี้นะครับการทำให้ทุกขภาพ แข็งแรงนั้น มันไม่ใจเรื่องหายนะครับแต่ก็ไม่ใจเรื่องยากนะครับคนที่ตัดยางตั้งป่าตั้งทวน หรือว่า ทำกิจกรรมกลางแจ้ง ต้นแดดต้นกวนต้นตาลนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ สามารถทำโดยตัวตนเองได้นะครับ แล้วตึงตึงจะมีความสดชื่นนะครับนี่ก็ การที่เราจะสร้างท่วนขึ้นมาสักท่วนนี่เวทนาพี่น้องเออลำบาก สาหัสสากันนะครับเราไม่มีทุนเราก็ต้องทำโดยแบ่งตัวตัวเอง ถ้าเรามีทุนเหมือนคนรวยๆกองเซตี้ก็กระจายอุปกรณ์ที่ทันสมัย แต่ว่านี่เรามันไม่มีทุนเลยพี่น้อง เราทันสมัยกับเขาไม่ได้ต้องจ่ายปลานะครับต้องจ่ายปลาจับจับอย่างเดียวจับ นะครับจับ จับแล้วก็จับนะครับจับ จ่ายปลา ที่ถ้าคนมีตังก็จ่าย เครื่องทุนแรงจ่ายรถ จ่ายแมคโครจ่ายรถไถ ที่เราคนมันมันบานนะครับทำด้วยอาศัยอิงธรรมชาติอาศัยพลังอาศัยแรงนะครับวันนี้ถ้าแรงไม่ดี แรงไม่ สมบูรณ์ เราก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้น ท่านผู้ชมครับ เราต้อง มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับร่างกายที่แข็งแรงนั้นเราก็ต้องหาสิ่งดีๆที่มีประโยชน์มากินมาทานกันนี่เดินบุกไปไหนมาไหนเห็นไหมครับ เราก็วันนี้มีเสริมอาหารนะครับชนิดหนึ่งกินแล้วดีมีประโยชน์ตอบโจทย์เกี่ยวกับสุขภาพ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรไทยสมุนไพรคาวตองแมคกินแล้วเด็ดกินแล้วดีกินแล้วร่อยกินแล้วทำไมเปล่งปลั่งเหลือลมสมบูรณ์ดีถ้าเตือนสนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรคาวตองแมค ก็สามารถที่จะ ซื้อกันได้ตามเรดิโอช็อปของคุณอาคมคาวตองนะครับหรือโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด หนึ่งหรือว่าที่ ไอ อ่าอ้วมุมต่างกว่าที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้หน้าจอครับ วันนี้ก็ให้ทุกคนมีความสุขกายสบายใจโชคดีมีใจปลอดภัยผ่านกันทุกคน บริวารต้องสมบูรณ์และแข็งแรงมากก่อนครับ